สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดขนมปังยัดไส้เนาะจ้า เริ่มแรกก็เอาขนมปังเนาะจ้า มาตัด ตัดเพื่อเอาไส้ตรงกลางออกเนาะจ้า ให้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะจ้า ใจเย็นๆ ค่อยๆ ตัดจ้ะ เพื่อขนมปังของเราจะได้บ่ขาดเนาะจ้า ได้แล้วจ้า ขนมปังของเราจ้า เป็นแผ่นแบบนี้นะจ้า ทั้งเบิดของแม่พลอยได้สี่แผ่นนะจ้า แล้วก็มาหั่นไส้กรอกของเราเลยจ้า หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเนาะจ้า แล้วแต่ถนัดเด้อจ้า มักแบบใดก็จัดไปเลยจ้า กับข้าวเช้าของนักเรียนจ้า เสร็จแล้วจ้า หน้าตาประมาณนี้จ้า ไส้กรอกของเรา แล้วก็มาตามด้วยชีสยืดเนาะจ้า อันนี้ก็แล้วแต่มักเด้อ มักหลายก็ใส่หลายจ้า อันนี้บ่มีกะเด้อจ้า แม่พลอยใส่ไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยไข่จ้า ไข่เบอร์ 2 สี่ฟองเด้อจ้า อันนี้เห็นคือสามฟองนะจ้า เดี๋ยวแม่พลอยตอกเพิ่มอีกหนึ่งฟองนะจ้า ก็ตามด้วยซอสนะจ้า เพื่อเพิ่มรสชาตินิดหน่อยจ้า แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเรียบร้อยก็ไปจุดเตาเลยค่ะ จุดเตาเบาๆ จ้า ประมาณนี้จ้า ตั้งกระทะทาด้วยเนยเลยจ้า เพื่อบ่ให้ขนมปังของเราติดกระทะเนาะจ้า แม่พลอยจะใช้สองแผ่นเลยจ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้า ยามมื้อเช้าเนาะจ้า ทำเวลาเนาะจ้า แล้วก็ตามด้วยไข่นะจ้า ที่เราตอกไว้ปรุงไว้เมื่อกี้นะจ้า เทลงเลยค่ะ แล้วก็เหลืออยู่เด้อ แม่พลอยเอาไว้เฮ็ดทั้งเบิดสี่แผ่นนะจ้า ตั้งไว้ก็ประมาณสุกพุ้นละจ้า แล้วกลับหน้ากลับหลังนะจ้า ให้สุกเลย เมนูนี้ง่ายๆ นะจ๊ะ แต่อร่อยจ้า พอผ่านไปสัก 10 นาทีแล้วจ้า ก็เสร็จแล้วจ้า หน้าตาประมาณนี้จ้า